รู้แค่นี้ทำข้อสอบพาราโบลาได้สบายสบายมาดูกันโอ้มา ข้อนี้เป็นพาราโบลานะครับ y เท่ากับติดลบ x บวก3ทั้งหมดยกกำลัง2ลบกับ4ใช่ไหม จะหาจุดยอดยังไงใช่ไหมมันมีแท็กติกยังไง ตัวนี้มันมีแท็กติกของมันอยู่ว่า เราจำสมการรูปทั่วไปได้ไหมนี่รูปทั่วไปนะรูปทั่วไป มีค่าเท่ากับ a คูณ x ลบ h กำลัง2บวกกับ k มีคาถาว่านะฮะ x เปลี่ยน y ไม่เปลี่ยน x เปลี่ยน y ไม่เปลี่ยนนะ แค่นี้พอ แน่นอนนะฮะตัวนี้นะฮะค่า h กับ k นี่คือจุดยอดนั่นเองนั้น h k ต่อเท่าไหร่ x เปลี่ยนก็คือจากบวก3ให้เปลี่ยนเป็นอะไร ลบ3เปลี่ยนเครื่องหมายนั่นแหละนะครับy ไม่เปลี่ยน y อยู่ที่ k ค่า y ดูที่ k นะฮะ y เป็นอะไรครับ k เป็นอะไรเป็นลบ4ก็ลบ4ไปเลยจบนะฮะข้อนี้หงายหรือคว่ำหงายหรือคว่ำให้ดูที่อะไรครับ ดูที่สัมประสิทธิ์หน้า x นะ หน้า x กำลังสองนี่นะ x กำลังสองติดลบใช่ไหมติดลบเป็นว่าครับกราฟคว่ำแน่นอน กราฟคว่ำแน่นอนนะครับแกนสมมาตรให้ดูที่ไหน ดูที่ค่า x แกนสมมาตรให้ดูที่ค่า x นะฮะ x มีค่าเท่าไหร่ x มีค่าเป็นลบ3นะ x มีค่าเป็นลบ3เพราะว่า เวลาเราเขียนกราฟพาราโบลาออกมาใช่ไหมเมื่อเราได้จุดยอดมาก็คือลบ3กับอะไร ลบ3อยู่นี้นะ y เป็นลบ4ลบ4อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นกราฟคว่ำอีกต่างหากโอ้โหกราฟคว่ำซะด้วยนะได้จุดยอดมาอย่างนี้นะกราฟคว่ำจะเป็นประมาณนี้นะ ฟืบลงมาแบบนี้นะฮะโอเคไหม กราฟคว่ำเนี่ยนี่คือจุดนะ จุดอะไรกราฟคว่ำจะทำให้เกิดจุดสูงสุด นี่คือจุดสูงสุดนะฮะก็คือลบ3กับลบ4นั่นแหละนะครับ นั้นแกนสมมาตรก็คืออะไรครับแกนที่แบ่งครึ่งพาราโบลา ออกเป็น2ส่วนเท่าเท่ากันใช่ไหมฮะนี่คือ x นะมันตัดแกน x ที่ x เท่าไหร่ x เป็นลบ3นี่คือแกนสมมาตร เข้าใจบอ นะ ปึ๊บโอเค ได้แกนสมมาตรมาแล้วนะครับต่อมา ดังนั้นถ้าเราต้องการหาอะไรครับหาจุดสูงสุดนะนี่คือจุดสูงสุดนะ ไอจุดนี้คือจุดสูงสุดนะฮะจุดสูงสุด จุดสูงสุดมาพร้อมค่าสูงสุด ค่าสูงสุดให้ดูที่ค่าอะไร ค่า y ให้ดูที่ค่า y y เป็นอะไรครับ y เป็นเลขลบ4นี่ไงนะ y เป็นเลขลบ4นะฮะจุดสูงสุดแล้วนะฮะไม่มีใครสูงกว่ามันอยู่แล้วนะลบ4นอกนั้นก็จะต่ำกว่าลบ4ไปนะฮะเนี่ยค่า y จะต่ำกว่าลบ4โอเคนะประมาณนี้จบ